เรื่องใหญ่กันไปแล้วนะคะสำหรับร้านค้ารวมใจกันประกาศไม่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เตรียมตัวว้าวุ่นกันได้เลย เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าทำไมถึงไม่อยากเข้าร่วมหรือว่าเป็นเพราะเหตุอะไรนะคะ เดี๋ยวมารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันค่ะ ในการประชุมครม.ที่ผ่านมานะคะ เป็นนัดแรก ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีการเสนอเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะ เข้าสู่การพิจารณาให้ความเห็นชอบในหลักการทันที ประกอบด้วยการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ การพักชำระหนี้เกษตรกรที่จะพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย การลดราคาพลังงานประกอบด้วยค่าไฟฟ้าและก็ ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนะคะ นอกจากนี้จะมีการพิจารณาเรื่องยกเว้นวีซ่าเป็นการชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยวจีนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจากที่รัฐบาลจะดำเนินโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะคะ เพื่อแจกเป็นให้กับประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทจำนวน 56 ล้านคนนะคะ ใช้เงินงบประมาณราวอยู่ที่ประมาณ 560,000 ล้านบาทนะคะ ขณะนี้มีความคืบหน้าของแหล่งเงินทุนที่จะนำไปใช้ โดยเฉพาะใช้แหล่งเงินจากธนาคารออมสินมาดำเนินการก่อนนะคะ เนื่องจากธนาคารออมสินถือเป็นแหล่งเงินทุนของรัฐ และก็พร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โดยปัจจุบันธนาคารออมสินมีเงินฝากอยู่ราว 2 ล้านล้านบาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณทยอยใช้คืนให้นะคะ ส่วนแผนการในการใช้เงินคืนนั้นนะคะ อยู่ระหว่างการจัดทำแผนการชำระเงินคืนให้กับธนาคารออมสิน โดยลักษณะนะคะจะคล้ายกับกองทุนหมู่บ้านในอดีตค่ะ แต่วงเงินอาจจะแตกต่างกัน โดยกองทุนหมู่บ้านใช้เพียง 79,000 ถึง 80,000 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้รัฐบาลประเมินว่าเมื่อมีการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการแจกให้ครั้งเดียว แต่เชื่อว่าประชาชนได้รับเงินแล้วจะทยอยนำไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นการเบิกจ่ายเงินของรัฐบาลจะเป็นการเบิกจ่ายเงินตามจริง ไม่ได้เบิกครั้งเดียวทั้งหมด 560,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนกลับเข้ารัฐในรูปแบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซึ่งก็มีการตั้งเป้าไว้นะคะ จะขยายตัว 5% ซึ่งก็ในส่วนของมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรนะคะ ขณะที่นี้นะคะ ธนาคารธกส.ได้เสนอแผนการพักชำระหนี้ลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะคะ ให้กระทรวงการคลังพิจารณาแล้ว โดยจะเน้นกลุ่มลูกหนี้ที่มีวงเงินหนี้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ โดยจะพักให้เป็นเงินต้นแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยด้วยนะคะ เพื่อให้เกษตรกรนำเงินนะคะ ที่จะมาชำระ ของธกสเนี่ยนะคะ ไปต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้ใหม่ แล้วก็เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้นะ ซึ่งต่อมานะคะมีผู้ใช้ TikTok นะคะ รายหนึ่งได้โพสต์คลิปนะคะ ระบุข้อความว่าไม่ร่วมเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ก็คือเงิน 10,000 บาทนะคะ นายกรัฐมนตรีหลังให้ใช้ 4 กม.ก็คือ 4 กิโลเมตรนะคะ โดยในคลิปก็ระบุว่าเราโดนรังแกนะคะ ไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วสำหรับโครงการใหม่เงิน 10,000 บาทนี้นะคะ เรายืนยันแน่นอนเราไม่ทำ เพราะเราได้รับความเดือดร้อนมากนะคะ จากกระทรวงการคลังในโครงการเราชนะ เราต้องสู้นะคะ เราต้องมาขึ้นศาลปกครอง เราต้องมาอุทธรณ์ เราต้องมาทำทุกอย่างทั้งๆที่เราไม่ได้กระทำความผิด ก็คือซื้อขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ลูกค้านะคะได้สินค้า 100% ไม่มีลูกค้าท่านใดมาร้องทุกข์ว่าไม่ได้รับสินค้า
ไม่ได้
จากทางเรา ฉะนั้นอยากให้รัฐบาลกลับหันมามองคนที่เดือดร้อน คนที่เป็นหุ้นส่วน คนที่เป็น partner กับรัฐบาล ณวันที่รัฐบาลร้องขออยากได้ร้านค้ามาเข้าร่วมเป็น partner นะคะ เรายินดีเดินเข้ามา แต่วันนี้ก็คือร้านค้าเดือดร้อนนะคะ คือก็เดือดร้อนนะคะ ที่ต้องหาเงินที่เป็นของของเรามาคืนรัฐบาลอีก มันไม่ถูกต้อง ณวันที่เราสมัครธนาคารกรุงไทยมาเชิญที่ร้านเลยนะคะ ให้เราขายของออนไลน์ได้ แล้วก็ขายสินค้านะคะ ตามที่เรายื่นกับธนาคาร แต่วันที่เราเดือดร้อน เราทำหนังสือไปหาธนาคารกรุงไทย ขอดูใบสมัครที่เราติ๊กหัวข้อออนไลน์ได้ ธนาคารไม่มีแม้แต่เยื่อใย และที่สำคัญนะคะ จะส่งเอกสารนั้นมาให้เราก็ไม่มี เราเดือดร้อนมากนะคะ อยากให้นายกทบทวนยกเลิกเพิกถอนคำสั่งในการจะเรียกคืนโครงการเราชนะ ถ้าหากว่ามีการยก หรือว่าให้ความเป็นธรรมกับเราร้านค้าที่โดนอีกพันกว่ารายหรือว่าหลายๆราย ยินดีเข้าร่วมโครงการกับท่านแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือเสียงจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ที่มีการขายสินค้าทางออนไลน์และทำเอกสารอะไรถูกต้องตามที่เขาได้กล่าวไว้นะคะ ก็คือมีความเดือดร้อนจากโครงการเราชนะที่ผ่านมานะคะ ก็กลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบว้าวุ่นกันเลยทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกท่านนะคะ ทั้งประชาชนที่จะได้รับ 10,000 บาททั้งร้านค้ากิจการต่างๆด้วยค่ะ